เปิดความจริงอีกด้าน ฟิล์ม ธนภัทร ในละครคุณชาย ไม่บ่อยนักที่ผู้จัดจะกล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง เพราะนั่นหมายความว่าจะต้องยอมแลก เพราะถ้ามันปังความดังก็จะมาเยือน แต่ถ้ามันพังทุกอย่างก็เป็นเหมือนการลองผิดลองถูกกันไป แต่สำหรับคุณชาย ละครพีเรียดของช่องวัน สามสิบเอ็ด ถือว่ามีครบทุกรส ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายความเป็นละครไทยในแบบสูตรสำเร็จ แต่ก็เพิ่มเติมรสชาติใหม่ๆเอาใจตลาดสายวายเข้าไป ยิ่งทำให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น และแม้เรตติ้งจะไม่พุ่งทะยานจนติดเพดาน เนื่องจากฐานคนดูของช่องวันตามค่าเฉลี่ยถ้าเทียบกับช่องสามหรือช่องเจ็ด แต่ถ้าพูดในถึงเรื่องของกระแสที่ติดเทรนด์ทั้งในประเทศและเทรนด์โลก บอกเลยว่าการแสดงของฟิล์ม ธนภัทรและแจมรัชตะ ที่พาตัวละครอย่างอาจิวอาเทียนไปนั่งในใจหลายๆคน และกว่าจะมีวันนี้พวกเขาต้องพยายามมากแค่ไหน จนหลายคนเชื่อว่าเขาทั้งคู่รักกันจริงๆ จากสามีแห่งชาติกลายมาเป็นภรรยาแห่งชาติ ฟิล์ม ดีใจที่การแสดงของเราทำให้คนเชื่อและชื่นชอบได้ขนาดนี้ เราแฮปปี้มากๆ จริงๆเราเล่นออกมาแล้ว คนดูแฮปปี้ชอบคู่ของเรา ชอบละครของเรา มันทำให้สิ่งที่เราทำงานกันมาอย่างหนักหน่วงที่มันเครียดกันมาตลอดหายเหนื่อยครับ และความยากมันอยู่ที่เราเล่นเป็นพระเอกมาตลอด แล้ววันหนึ่งเราต้องเล่นมาเป็นตัวละครที่มีความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ผมไม่อยากให้มันมีเงื่อนไขกับความรักครั้งนี้ ผมเลยต้องทำการบ้านหนักในเรื่องของ Love Line ในเรื่องของความเป็น แอล จี บี ที คิว ของเรา ในส่วนอื่นๆผมว่ายังไม่หนักเท่าส่วนนี้ มันเป็นครั้งแรกของเราแล้วก็ไกลตัว เรามีเพื่อนพี่น้องแบบนี้ก็จริง แต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกแบบที่เขารู้สึกจริงๆ ความยากคือการที่เราจะรู้สึกให้ได้แบบเดียวกับเขา เราก็ต้องไปทำการบ้านในส่วนของตรงนั้น แล้วก็มาเบลนด์กับบทเพื่อให้เข้ากับบทมากที่สุดครับ เคยหมดไฟแต่กลับมามีไฟเพราะละครเรื่องนี้ ฟิล์ม ตอนนี้คือไฟท่วม รู้สึกว่าเป็นจุดพลิกที่ทำให้มีไฟ อยากให้ไปไกลมากกว่านี้อีกครั้งหนึ่ง ยอมรับเปิดใจเลิกตีกรอบ ฟิล์ม ดีใจครับ มันคือการยอมรับอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เรารู้สึกว่า ณ สังคมปัจจุบันโลกเปิดกว้างขึ้น สังคมยอมรับมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ ได้อยู่ในกระบอกเสียงที่ทำให้กลุ่มคน แอล จี บี ที คิว ได้มีพื้นที่ของตัวเอง ฟิล์ม สำหรับผมไม่เคยด้อยค่าใครตั้งแต่แรก มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเพศนะครับ ไม่ว่าจะรวยจะจน จะมีหน้าที่การงานที่ดีหรือไม่ดี มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันเสมอ